รับเลี้ยงเด็กมิ่งเหมือนเช่นเคย คืนที่3ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ น้องจะโชว์ความฝันให้ดูโชว์อะไร โอเคมาเริ่มกันเลย เราสัญญาว่าวันนี้เราจะไม่กรี๊ดแน่นอน เฮ้ย เปิดมาก็ดูทีวีบนโซฟาเลยเหรอ กล่อมน้องข้างบน
เห็นไหมเราอาบน้ำทาแป้งหอมฉุยเลย เล่นอย่างนี้ตัวเองอ่ะน้ำยังไม่อาบจะมานอนทุกวันเลยนะลองบอกหน่อยดิ
โอ้ยจะร้องเล็กหนาวะ
หืม นอนก็จะเหม็นติ เหม็นทุกคนเลยเนี่ยเหม็นทุกคนเลย เล่นนอกนี่ก็ได้เย็นจะตายเนี่ย ลมพัดถึงอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามีอะไรจ้า กล่อมแค่นี้ก็ จบ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เพลงตุลาคม
ไปดีกว่า โอ้ ลืมปิดประตูเหรอ เฮ้ย ไปหาอะไรกินดีกว่า ขนมปังชีสมีมิ โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้ย ใส่ชีสเหรอ ใส่อย่างอื่นได้ไหม หิว ก็ ลืมปิดอีกเรา โอ้ย วางขนมปังแล้วก็ ปิ้งขนมปัง ถ้าคุณคือสามารถ อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยว่าไป ฉันไม่ได้ทำ เฮ้ยอะไรอ่ะ แกอะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ฉันจะไปดูน้องข้างบนแล้วปะ เฮ้ยล็อกอยู่ เอ้า แล้วเด็กนั่นไปไหนวะ เฮ้ย แก อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกไม่เก่งภาษาอังกฤษ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตอนเราเรื่องมอนสเตอร์ อะไรไม่รู้อะไรมันจะบ้านยังไงอ่ะ บ้านไฟไหม้ เฮ้ย เอ้าอันนี้เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมีขวดนมด้วยสิชั้น ไปดีกว่าเฮ้ยน้องเอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ อีเด็กนั่นทำอะไรฉัน เฮ้ยไปทางไหนอ่ะ คือ มันทำอะไรฉัน โอ้ย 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 แล้วฉันต้องไปทางไหนอ่ะ ทางนี้ได้ปะ ไม่ได้อีก เด็กนั่นมันทำอะไร เฮ้ยแกทำอะไรฉันฉันกลัวนะทำไม คืออะไรเอ่ยฉันไม่เข้าใจ แก เฮ้ย แกใครรู้บ้างว่ามันต้องแบบ ทำยังไงอ่ะ เอ๊ะมีพิซซ่าด้วย เฮ้ยแล้วคือเราต้องหาทางออกจากเขาวงกตใช่ปะ น่าจะใช่แหละ แล้วเด็กนั่นมันทำอะไรฉันน่ะ แม่จ๋าช่วยด้วยอ๋อคือนี่ แล้วไปทางไหนต่อ เฮ้ย เอ้า ได้ขวดนมแล้วทำไงต่อ แล้วคือต้องหาทางออกจากเขาวงกตไหม แม่ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เด็กนั่นมันทำอะไร เออ ฉันไม่ทำอะไรให้มันไม่พอใจอ่ะ แม่ช่วยหนูด้วยหนูหาทางออกไม่ได้ คือกูได้ขวดนมแล้วนะ ต้องหาอะไร เหนื่อยกับเด็กนี่ ทางนี้เหรอ อ๋อทางนี้ ว่า อุ้ย โอ้น่ากลัวมากเลย เฮ้ยไม่อยากเข้าอ่ะเด็กน่ากลัว กินไป อีกดด้วย ว่ามันต้องมีจำสแกร์แน่เลย อุ้ย แม่จ๋าช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย ติดอยู่น้องโอเค ตกใจหมดเลย ไปซะนะ โอ้ โอ้ยเจ็บไหมนั่นน่ะ จบสักที แม่ เรากลับบ้านกันเถอะลูก ไปนอนซะนะไปสู่สุคติเถอะ ไป ไปเฮ้ย เฮ้ยน้อง ไปทำอะไรตรงนั้น พี่เด็กนี่ ให้กูอ่านนิทานเหรอ ไม่ใช่กับแก เฮ้ยตามึงเป็นไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ไป นอน เอาแกะนะ ไม่น่าอุ้มแกะหรอกมึง เฮ้ย ไหนนิทานนะ โอ๊ยไหนนิทานวะ อ๋ออยู่นี่ โอเคกูลืมเอง เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้ อะไรอะ เฮ้ย แกไปทำอะไรตรงนั้นอะ ไปทำอะไรตรงนั้นจ๊ะ เฮ้ย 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 เวอร์เกินไปปะ อะไรอะ โอ๊ย
ฟังตรงนี้นะ ใครเคยตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ราตรีสวัสดิ์ โอเค